มาเด้อพี่น้อง สระปลา สูบปลาครับ จ่ามอดสูบปลาครับมื้อนี้ บ่มีกับข้าวแหม สิ้นเดือนแล้ว บ่มีกับข้าว
สิ้นใจ
เงินเดือนบ่ทันออก
ออกแล้ว เบิดแล้ว
โอ้ โอ้ ออกแล้ว
เบิดแล้ว
จ่ายค่าไฟหมด ค่าไฟแพงโพด โอ้ย ค่าไฟหยัง 2,800 อีพ่ออีแม่กูเอ้ย ว่าค่าไฟเฮือนจ่ามอดอยู่ผู้เดียว เมียบ่มี ค่าไฟ 2,800 กูละงึดว่า โอ้
ดูดนมแม่เลย
ต้มปลาดุกครับ
พี่ดูด
มื้อนี้
พี่เอา พี่อย่าลืมนะ
ปลาดุกจ่ามอด
ยังย้อนหลังได้นะ
สระปลา
กราบงามๆ สามทีก่อนนอนปะ
สระปลา
โอ้ย ทุกวันนี้ก็ โอ้ย กราบเช้ากราบเย็นนะพี่ ไปก็กราบ กลับก็กราบอะ
แกงปลาดุกแบบลาว
ๆ แต่ยิ่งมีคดีนี่ โอ้โห
สายไปให้มึงคุย
ซิมก่อนพี่น้อง ซิมก่อน โอ้ย
แล้วอยู่ดีๆ รุ่นพี่แล้วรุ่นน้องไม่รู้ทักมา แล้วอยู่ดีๆ ปุ๊บ
แซ่บ แซ่บ แซ่บ